สวัสดีครับ ผมตนตายครับผม
ผมชื่อเจนครับ
ผมเบสนรเทพครับ
ผมเซดี้ครับ
ณดลครับ
พวกเรานะครับทีมนักแสดงจาก I Promise I Will Come Back ฉันคอยเธอครับผม เรื่องย่อครับผมเรื่องย่อของเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่ครับผมผมอะเอาตำนานเรื่องราวของการรอคอยนั่นก็คือถ้ำผานางคอยครับเป็นความงดงามของถ้ำที่บอกเล่าถึงเรื่องราวของเจ้านางอรัญญนีที่รอคอยคนรักของตัวเองเนี่ยจนแข็งตายกลายเป็นหิน ผมชอบเรื่องนี้มากครับทุกคนครับมันเป็นความรักที่อมตะมาก ผมก็เลยเอาเส้นเรื่องนี้ครับมาทำเป็นซีรีส์แต่ซีรีส์ของผมอะไม่ได้ดราม่าแบบหนักหน่วงแบบนั้นนะครับของเราเป็น comedy ตนแต่ครับผมมีชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยอยู่ที่จังหวัดแพร่ มีพี่ชายที่แสนดีที่เป็นลูกเอ่อที่เป็นพี่ชายที่สนิทกันเนี่ยชื่อหนานไกล แต่ในขณะเดียวกันผมก็ไม่รู้ใจตัวเองครับ จนวันหนึ่งเนี่ยวิกเตอร์ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามา เหมือนเขามาเปลี่ยนโลกทั้งใบของผม แล้วหลังจากนั้นเขาก็สัญญาว่า I promise I will come back ฉันคอยเธอคือคำพูดของเขา แล้วเขาก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย แต่บทสรุปจะเป็นยังไงให้ทุกคนไปติดตามครับ ครับผม ผมอะไปถ่ายทำที่แพร่ครับผม ส่วนหนึ่งเกือบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ แล้วก็ไปที่ไทเปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเราจะ on location ครับผม ปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศในการถ่ายทำสนุก โอเค How do you feel to join this project?
Okay. Uh, actually, it's my first time shooting drama in Thailand. I'm so excited. And I promise I'll come back. I'm Victor. Hope you guys uh, love our uh, story and my performance. Especially shout out to my fans, always support me. 我等你们哦，ผมรักทุกคนที่นี่ดีที่สุดมีความสุขมากๆ
อ่า ที่นี่ดีที่สุด ไอคนเนี้ยปากหวานมาก มันปากหวานมาก How do you feel join this project with พี่ตน
And Sanliang in Taiwan with T K, and uh, we go to every so many beautiful places, and uh, so exciting. You will see.
ถามสองคนนี้บ้างเป็นยังไงบ้างครับ
ครับอ่าผมอ่าขอเล่าบรรยากาศอ่าตอนในกองตอนถ่ายทำนะครับ ต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆ แล้วตอนที่ไปแพร่ไปจังหวะที่ตอนอากาศกำลังดีเนาะเย็นๆคือหนาวมากๆเลยครับ แล้วก็ไปสถานที่แต่ละสถานที่เนี่ยบอกบอกเลยว่าสวยมากๆ แล้วก็อ่าบรรยากาศในในการถ่ายทำเนี่ยสนุกมากๆเลย คือมีทั้ง comedy ใช่ไหม แล้วก็ดราม่าดราม่าทั้งในอ่าในจอแล้วก็นอกจอสักพักหนึ่งพี่โตนเป็นไรอะร้องไห้ร้องไห้เป็นไรอ๋อเพราะ keep อารมณ์เหรอเปล่า อันนั้นไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือสนุกมากครับ
เชื่อไหมเชื่อไหมว่าผมอะถ่ายทำที่นั่นประมาณ สิบห้า คิว ผมร้องไห้ไป เจ็ด คิว คือ เจ็ด วัน ตอนนี้เป็นฉากฉากดราม่าผมว่า <laughs> แล้วใครจะไปรับพี่สาพี่ต่ายที่สนามบิน แล้วรถตู้จะพอไหมอย่างเงี้ยเข้าใจ feel ป่ะ
ก็ความรู้สึกก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับ แล้วก็สนุกมากบรรยากาศในกองคือทุกคน support กันดีมาก แล้วก็นักแสดงทุกคนเก่งมาก ทีมงานทุกคนก็เต็มที่พร้อมที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่ดีออกมา มันก็เลยแสดงออกมาในซีรีส์เรื่องนี้ทั้งภาพทั้งเสียง ทั้งการแสดงของทุกคนมัน perfect มากๆ อยากให้ทุกคนได้ติดตาม เพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนพลาดผลงานดีๆครับ
ครับผมพี่ณดลเนี่ยผมต้องบอกแบบนี้ก่อนเขาเป็นตัว secret ของเราที่จะมาเติมเต็มเรื่องราวให้มันดูสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเผื่อใครแบบอุ้ยอยากจะลุ้นอยากจะฟินกันต่อเฮ้ยผมมีตัว secret ให้คุณนะอะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้โห มาคุยแบบมาเล่าให้ฟังหน่อย <laughs> เออรู้เรื่องหมดแล้วอะรู้เรื่องหมดแล้วอะทุกคนเห็นเนี่ยตั้งแต่เก็บ อ๋อแฟนๆยังไม่รู้เรื่อง คือผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าผมอะอยากจะทำมากๆ อยากจะอยากจะทำโปรเจกต์อยากจะทำอะไรให้มันเกิดขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วจนกระทั่งวันหนึ่งผมเกิดคำถามว่าแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ทำผมก็เลยตัดสินใจพี่ตู่ ทำผมจะทำของผมขึ้นมาเอง ก็คือทำเองหมด เหตุผลที่ผมอะทำหมดทุกอย่างเนี่ยคือปัจจัยมันเป็นสิ่งที่สำคัญ ผมอยากจะ save cost ให้มันได้มากที่สุด อันไหนที่ผมทำได้ผมก็ทำอย่างบทเนี่ยผมก็เขียนเอง แต่ผมก็จะไปบอกว่า <laughs> ทำร่วมกับจังหวัดนะครับทุกๆคนครับเผื่อถ้าเขาเกิดด่าขึ้นมาผมก็บอกว่าอุ้ยผมทำร่วมกับคนอื่นอย่างเงี้ย <laughs> จนกระทั่งมันเสร็จไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เออ มันก็พอดูได้นะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนไปพิสูจน์กันจริง ๆ ครับผม ใช่ ส่วนหนึ่งผมต้องบอกแบบนี้ก่อนครับว่าผมอ่ะอยากทำเพื่อ support ความฝันผม อีกส่วนหนึ่งคืออยากทำเพราะอยากจะโปรโมทจังหวัด เพราะพี่โตเนี่ยจะไปทำที่จังหวัดแพร่เลย ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ผมก็อยากรู้ว่าไอ้ที่เขาเรียกกันว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันจะซอฟต์พาวเวอร์จริงหรือเปล่า งั้นมาลองความฝันของผมกับจังหวัดไปพร้อม ๆ กันครับผม
จากอาถามคนอื่นบ้างหลังจากที่เราเออได้ไปถ่ายทำที่แพร่แล้วเราแบบมองแพร่มีอะไรดึง
โอเค When you stay in Phrae, I want to know why you love Phrae.
Yeah. That's so beautiful. I like uh, it's one place is called uh, Pen Mong Pi,
แพร่เมือง
ใช่ไหม
Yes, yes, yes. แพร่เมืองผี
And so many Aloy Mama food. Oh,
ที่ไรข้าวซอยข้าวซอย
ขนมจีน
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 อร่อยมาก
I like it. อร่อยมาก
Okay.
เก่งมากเก่งมาก
Okay, and you, why you love Phrae?
Mm, I think Phrae style different with Bangkok, but actually I love Thailand everywhere. Thai people just keep smiling and they're so kind. I really like Thai people.
โอเคพี่ตู่ are you so famous in Thai right now?
จริงเหรอ ไม่ใช่ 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 Thank you so much. Uh, thank for you guys support me and uh, 希望你们支持 Trade support. I promise I will come back. ได้ไหมครับ
อืมครับ And you you know right now you're so famous.
จริงเหรอ Thank you so much. I so appreciate and uh, trade support. 我等你 ฉันคอยเธอ
อ่า should support อ่ะพี่อ้อนไหน should support
ช่วย support ผู้ชายคนนี้ได้ไหมครับอ่า
อ๋อ เออสำเนียงไปไปมามาพวกผม พูดไม่ชัดกันทุกคนแล้ว
ครับไม่เป็นไรครับอ่ะอ่ะอันนี้อันนี้ถามผมอะไรนะ
คือจริงๆอ่ะพี่คนภาคเหนือพูดภาษาพูดภาษากลางอ่ะไม่ค่อยชัดนะยิ่งกับผมอ่ะช่วงหนึ่งอ่ะผมไปถ่ายที่แพร่กลับมาเป็นพิธีกรอ่ะสำเนียงผมเพี้ยนหมดเลยอ่ะขออนุญาตผู้บริหารนะครับผมขออนุญาตขดมาถ่ายรูปรวมกันหน่อยขยับขยับมาถ่ายรูปรวมกันอย่างเงี้ย
ทอดแทสมาหน่อย
ครับ
นิดๆหน่อย
นิดๆหน่อยๆมันเริ่มติดมามันไปอยู่นานเอาจริงๆพี่ที่ได้ออกอากาศทางช่องเจ็ดอ่ะมันเหนือความคาดหมายของพี่โตนมากๆแล้วเพราะตอนแรกอ่ะผมอาจจะผมคิดว่าทำเองแล้วก็อันนี้เองแล้วแบบก็แค่นี้ก็พอใจแล้วแต่ตอนนี้สิ่งที่เราทำอะครับมันไปได้ไกลกว่าที่ผมหวังไว้มากเพราะฉะนั้นที่เหลือผมปล่อยให้โลกไปเนี่ยเซอร์ไพรส์ผมบ้างครับผม
ๆอ่ะเห็นว่ามีจัดแถลงข่าวเปิดตัวไปแล้ว
โอ้โหบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับช่วยหันไปพูดคุยกันหน่อยบรรยากาศสนุกสนานกันมากผมใช้คำว่าสนุกสนานกันมากมากมากๆเลยทีเดียวเลยครับบรรยากาศอบอุ่นแบบอืมก็ก็ก็ต้องขอบคุณจริงๆคือตอนแรกอ่ะผมมาจัดงานเล็กๆเนาะผมก็เข้าใจคิดว่าเอ้ยเพราะว่าวันนั้นน่ะมันชนกับงานใหญ่ๆหลายงานผมไม่แน่ใจว่ามีงานที่ไหนบ้างแล้วก็คิดว่าคนคงจะมาหาเราไม่ได้เยอะเราคงจะพอที่จะดูได้เราคงจะคอยควบคุมได้ก็เอาน้องๆที่เป็นแฟนคลับนี่แหละครับเราไม่มีตังจ้าง organize ก็บอกโอเคน้องมาช่วยเป็น staff นะแต่เราก็ลืมไปว่าเขาแบบไม่ได้ทำเป็นมืออาชีพเพราะฉะนั้นเวลากรูกันเข้ามากลุ่มเขาไม่รู้ว่าจะรับมือยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะวุ่นวายกันนิดๆหน่อยๆแต่อบอุ่นมากๆครับคนแพร่หลายคนนั่งรถไฟนั่งรถเมล์มาเพื่ออยากจะมาเป็นดาราเข้าใจไหมครับแล้วก็มีพี่ๆนักข่าวมาจากไหนก็ไม่รู้อยู่ๆมาเยอะมากก็แบบเออก็แบบโอ้โหขอบคุณมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เพราะตอนแรกอะเราคิดว่าเขาจะต้องไปแบบหมายของแบบพี่แบบค่ายใหญ่ๆอะไรเงี้ยเพราะเราโนเนมกันอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับพวกเราประทับใจมากๆเลยทีเดียวครับ สิบเก้า ผมมากล่าวว่าจูนคุยกับมีนหน่อยแล้วกันนะสองคนเนี่ยจัดให้พี่โตนหน่อยเพราะพี่โตนรู้ละเพราะวันที่สิบเพราะวันที่ไอ้เนี่ยอะไรนะวันที่เราแถลงข่าวถ้าไม่ได้จูนผมตายเพราะฉะนั้นมีนบอกว่าสิบเก้าไปสองคนนี้จัดการให้หน่อยพี่ตู่
เขาเดินหนีไปแล้ว
เออเดี๋ยวเพิ่งเดินหนีเดี๋ยวคุยกันเลยแลกไลน์แลกไลน์เลยจริงๆครับผมสิบเก้า
จับมือ
สิบเก้าก็จะรับมือให้ดีผมอ่ะปิดลงทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบหกที่นั่งครับผมครับ สำหรับ อี พี แรกครับ The First อี พี ที่เราจะพาทุกคนออกไปค้นหาการรอคอยพร้อมๆกันนะครับที่เมเจอร์สุขุมวิทเอกมัยครับผมโรงที่ สิบสอง นะครับยังไงเราไปเจอกันช่วงเวลาเนี่ยเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ห้าโมงเย็นครับประตูเปิดจริงๆเนี่ยหกโมง หกโมงครึ่งเราอาจจะทำกิจกรรมร่วมกันก่อนแล้วก็หนึ่งทุ่มดูภาพยนตร์เรื่องนี้พร้อมๆกันครับ ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ เตรียมแค่ความสนุกและเปิดใจให้กว้างดูสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอว่าอาหารเหนือก็แซ่บไม่แพ้กับอาหารภาคอื่นๆใดๆครับผม ขอให้ได้ไปพิสูจน์แล้วกันนะครับ อ่ะอ้อนแฟนๆหน่อย
เรื่องออนผมก็ไม่ค่อยค่อยถนัดนะครับผมก็ อยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะเพราะว่าพวกเราได้ตั้งใจกันทำมากๆเลยครับก็ทั้งมีความดราม่ามีความสนุกนะครับอันนี้ไม่ได้อยู่ในซีรีส์นะครับนี่คือชีวิตจริงนะครับ <laughs> ก็อยากให้ขอทุกคนช่วย support พวกเรานะครับก็ตั้งใจกันสุดๆเลยนะทั้งนักแสดงทั้งเบื้องหลังและเบื้องหน้านะครับ มาดูกันเยอะๆครับอ่า อี พี แรกนะครับที่โรงภาพยนตร์จอใหญ่ๆด้วยกันนะครับวันที่สิบเก้านี้นะครับก็อยากให้ทุกคนมาเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางการรอคอยครั้งนี้นะครับฉันคอยเธอนะครับ ฝากด้วยนะครับ
โอเคครับ And you invite everyone visit the first อี พี
OK，呃，非常期待五月十九号见哦。See you guys in May nineteenth. Don't leave until we meet. I promise I will come back. 我等你们，爱你们哦，彭拉君。
And you?
First E P so funny. You guys will see. 五月十九，我等你，大家记得收看。
ฝากติดตามผลงานของพวกเรา ห้า คนด้วยนะครับ พวกเราตั้งใจจริงๆ รับรองว่าเรื่องนี้สนุกแน่นอน เข้มข้น แล้วก็ซึ้งแน่นอนครับ
ครับผม แล้วเจอกันนะครับ Don't miss ครับผม ครับผม ผมแลกมาด้วยชีวิตทั้งชีวิตของผมอย่างนี้ดีกว่านะครับ ยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับ ลองเปิดใจดูนะ ผมรู้แหละว่าของผมอาจจะไม่ได้แบบเหมือนกับที่ที่ก่อนหน้านี้เคยมีมา เพราะมันมีความเป็นวัฒนธรรม มันมีเรื่องราวของภาคเหนือ เพราะฉะนั้นลองเปิดใจยอมรับในสิ่งที่มันแบบสวยงามที่แตกต่างดูบ้างแล้วกันนะครับ ผมการันตีเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยภาพสวยมาก เนื้อหาก็ดูน่ารักมากๆ ฝากด้วยแล้วกันครับ I promise I will come back ฉันคอยเธอ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ Don't miss แล้วเจอกันครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้พูดจริงนะคุยกับพี่มินเลยนะพี่มินจะไปช่วย อันนี้พูดจริง
ไม่รู้เว้ย
มิน
ไม่รู้ไม่รู้
สิบเก้า
ไม่รู้ไม่รู้